สวัสดีครับ ผมช่างบอย KonTamAir วันนี้เราจะไปติดแอร์ Mitsu Electric รุ่น จี อาร์ นะครับ เอ็ม เอส วาย จี อาร์ ศูนย์เก้า แต่อีกรุ่นหนึ่งก็เป็นของ แคเรีย X inverter นะครับ ก็สองรุ่นนี้แข่งกันเนาะก็ตัว Mitsu ก็จะเป็นแถบสีฟ้า ตัวของ Carrier ก็จะเป็นแถบสีน้ำเงิน ก็พูดถึงเรื่องเดี๋ยวอันนี้ขออนุญาตจดโพยมานะครับ เพราะว่าจะพูดรายละเอียดให้มันลึกๆหน่อย ก็เดี๋ยวลืมครับ ก็รุ่น จี อาร์ ก็จะมีระบบ Fast Cooling นะครับทำงานเย็นไว เย็นเร็ว แล้วก็มีระบบป้องกันไฟ Auto Restart เมื่อไฟฟ้าตกหรือว่าขัดข้องปุ๊บ ก็เครื่องก็จะปิดการทำงานแล้วก็เปิดขึ้นมาใหม่เมื่อไฟฟ้าปกติปกตินะครับ แล้วก็ตัวนี้ของ มิตซู จี อาร์ ก็จะกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ก็จะเป็นแผ่นกรองเนาะเป็นกรองด้วยแผ่นกรองเล็กๆสองแผ่น ซ้ายขวาครับผมมีสองมีสองแผ่นนะครับซ้ายขวา ก็ของ Carrier น่าจะมีแผ่นเดียวนะครับ เดี๋ยวลองไปแกะจริงดูเนาะแล้วก็รีโมทก็เรืองแสงได้ในที่มืดใช้งานง่ายครับ มีปุ่มให้กดแบบฟังก์ชันครบครันเลยเยอะมากนะครับ ถ้าเกิดเป็นรุ่นต่ำๆกว่านี้ก็รีโมทก็เปิดปิดสวิงอะไรได้แค่นี้ไม่เยอะนะครับ ตัวนี้ก็ระบบสวิงสี่ทิศทางครับของ มิตซู จี อาร์ ครับ โหมด Fast Cooling Silent Mode โหมดเงียบเงียบมาก ถ้าเปิดโหมดนี้เนี่ยเงียบกริบเลย Silent Mode เสียงแทบไม่ได้กินไม่ได้ยินเลยนะครับ แล้วก็มี Sleep Mode Sleep Mode ก็ข้อดีของเขาก็คือตอนนอนตอนกลางคืนที่มันหนาวๆมากๆ เขาจะเพิ่มอุณหภูมิเองให้นะครับ แล้วก็พอใกล้ๆเช้าเขาก็จะลดอุณหภูมิให้เองนะครับ ก็เพื่อการนอนที่สมบูรณ์แบบ กดดู Error Code ที่รีโมทได้มันก็จะมีปุ่มเช็คนะครับ เรากดค้างไว้ สาม วินาที ถ้าเกิดเครื่องมีปัญหาเกิดไฟกระพริบหน้าเครื่อง ก็ลูกค้าก็ดูได้ด้วยตัวเองก็กดเช็คค้างนะครับ มันก็จะขึ้น Error Code กลับมาที่รีโมท แล้วก็ไปเทียบในตารางดูนะครับว่าเป็นอะไร ก็ซ่อมง่ายนะครับ ตัวอินเวอร์เตอร์ เพราะว่าเรารู้เลยกดปุ๊บเรารู้เลยอะไรเป็นอะไร เราก็ซ่อมตัวนั้นไป ก็ตัวนี้ราคาเปิดตัวของ Mitsubishi Electric เอ่อ จี อาร์ Series นะครับ ก็ สองหมื่นสองพันหกร้อย นะครับ ราคาเปิดตัวครับ เหมาะสำหรับตัวนี้สำหรับ เก้าพัน บี ที ยู เหมาะสำหรับห้อง เก้าถึงสิบสี่ ตารางเมตร แล้วก็ช่วง บี ที ยู อินเวอร์เตอร์จะมีช่วง บี ที ยู นะครับ มันจะไม่เหมือน Fixed Speed Fixed Speed จะเป็น speed ตายตัวเลย คือ หมื่นสองพัน ปุ๊บ พอเปิดทำความเย็นมันก็ได้ หมื่นสองพัน เลย แต่ว่าถ้าเกิดเป็นอินเวอร์เตอร์มันจะมีช่วงเร่งเร่งรอบลดรอบนะครับ ก็ตัวนี้ช่วงเดินเบา เดินรอบเบาได้ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม บี ที ยู นะครับ ก็จะเร่งรอบขึ้นไปเรื่อยๆ ก็เต็มที่ได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยหนึ่ง บี ที ยู นะครับ แต่ว่าตัวที่ฉลากไฟเบอร์ห้าจะเป็นค่าเฉลี่ยเนาะเขาก็จะเขียนมาว่า เก้าพันห้าร้อยห้าสิบสี่ บี ที ยู นะครับ แต่ว่าตามจริงทำได้ตั้งแต่ช่วง สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยหนึ่ง บี ที ยู ก็ประหยัดไฟเบอร์ห้า สองดาว ไป เดี๋ยวเราไปติดจริงของ จี อาร์ ก่อนนะครับ แล้วก็ของ แคเรีย x inverter ค่อยติดทีหลังนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ ครับ ก็ตอนนี้แขวนคอยล์เย็นของ มิตซู มิสเตอร์ Slim เค อาร์ เสร็จแล้วนะครับ ก็เพจ เพจก็ของมิตซูจะบอกรายละเอียดนะครับ ขนาดรูเจาะท่อที่เราต้องเจาะ ขนาดของแฟร์ แฟร์เล็ก แฟร์ใหญ่ก็เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ ซึ่งแบรนด์ ที่ว่ากลางๆล่างๆลงมาก็ไม่มีรายละเอียดพวกนี้นะครับ แล้วก็แผ่นกรองฝุ่นก็เป็นแผ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนาะ ไอแผ่นสีฟ้าๆไม่รู้กรองได้หรือเปล่านะครับ เพราะเห็นรูใหญ่ๆ แต่ว่าเขาบอกว่าเป็นแผ่นกรองกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนาะ ครับ ก็ ตัวตะแกรงโพรงกระรอก ก็ของมิตซูไม่ให้เอามือเข้าไปแหย่โพรงกระรอกนะครับ เวลาลมเบาฝุ่นมันเยอะโพรงกระรอกลูกค้าชอบเอามือไปแหย่นะ มันมันชอบแตกนะครับ ก็ของมิตซูก็มีกันกันเอานิ้วแหย่นะครับ เผื่อเวลาใช้งานไปแล้วมันฝุ่นเยอะ เสียงลมมันดังฟึดฟึดฟึดยาวเลยยาวเลยไปแหย่นะครับ มันจะแตก มิตซูก็ทำกันมาแล้ว ถ้าถ้าเอา อะไรไปแหย่มันแตกนะครับ ก็อาจจะไม่ได้รับประกันด้วยครับ เดี๋ยวเราจะมาลุยงานติดตั้งต่อให้เสร็จตอนนี้ก็กำลังขันขาขึ้นโครงร้อนนะ ก็ส่วนช่องของสายไฟที่ที่สอดเข้าสายไฟเข้าก็ไม่ต้องเล็งเลยนะครับ สอดเข้ามาได้เลย เพราะว่าเขาทำพื้นที่ไว้สำหรับใส่ช่องไฟให้อย่างดี ก็มิตซู จี อาร์ ก็เป็นแอร์ที่เก็บรายละเอียดได้ดีนะครับ เรื่องของงานติดตั้ง ส่วนสเปคก็บอกไปแล้วเมื่อเช้าเนาะ คราวนี้เราจะติดตั้งเสร็จแล้วก็มาดูการใช้งานจริงอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค ใช้หนุ่มเต้นด้วย <laughs> ก็เสร็จแล้วนะครับแอร์ มิตซูบิชิอิเล็กทริก มิสเตอร์สลิม อินเวอร์เตอร์นะครับรุ่น จี อาร์ ก็ตอนนี้เดินรอบเบารอบกลางๆนะครับ เมื่อกี้รอบเบามัน ศูนย์จุดแปด อันนี้ก็ได้ หนึ่งจุดสอง พัดลมก็เบานะครับ รอบเบาพัดลมก็เบารอบกลางพัดลมก็กลางก็รอบแรงพัดลมน่าจะ speed ขึ้นมาอีกนะครับ ก็เสียงเงียบดี นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะลองดูน้ำยา แต่กระแสตอน speed รอบสูงๆได้ ก็ตอนนี้ มิตซูบิชิ GR Series นะครับ ก็ speed รอบสูงแล้วก็ทำงานเต็มที่นะครับ ก็อยู่ที่ สามจุดห้าหก แอมป์ เสียงไม่ต้องพูดถึงเลย เงียบมากครับ น่าจะไม่รบกวนบ้านข้างๆนะครับ น้ำยา อาร์ สามสิบสอง กระแสไฟฟ้าเข้าก็ สามจุดแปด ก็ โอเคครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างใน ครับ ก็ติดเสร็จแล้วนะครับ แอร์ Mitsu GR Mister Slim ครับ คราวนี้เรามาดูรีโมท รีโมทก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ที่แขวน อ่า ก็เวลาใส่ถ่านก็รูดลงให้สุดเลยครับ ปุ๊บ นี่ ถ่านสองก้อนก็เป็นของมิตซูนะครับ ที่แถมให้ นี่ แล้วก็อันนี้ปุ่มเปิดไฟ อืม
อืม
เอามันก็เปิดไฟได้นี่หว่า เราทำไมไม่เปิดแต่ทีแรกเนี่ย
เอาใหม่เอาใหม่
<laughs> อ่า อันนี้นะครับ นี่ครับ ปุ่มคลาสเนาะ อ่า ก็เปิดไฟที่รีโมทได้นะครับ แล้วก็ไอ้ปุ่มไฟมันจะเรืองแสงนะครับ มันที่มืด น่าจะเรืองแสงเนาะ ตัวนี้ปุ่มนี้จะเรืองแสง ก็กดปุ่มที่เรืองแสงก็จะขึ้นหน้าจอไฟให้
อ๋อมันจะมันจะ
หายไปแล้ว โหมด มีโหมดคู่ โหมดได้มาลดความชื้น โหมดพัดลมจะพัดลม โหมด auto ก็ทำงานวนพวกนี้นะครับ auto โหมด sleep นี่โหมด sleep เดี๋ยวกดเป็นโหมด sleep โหมด sleep ขึ้นรูปพระจันทร์รูปนอน ก็ผ่านไปสักสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงแล้วแต่โปรแกรมนะครับ ว่าจะตั้งโปรแกรมยังไงก็ ถ้าเกิดกดโหมด sleep ก็ประมาณสี่ชั่วโมงก็อุณหภูมิเพิ่มขึ้นไปสององศา แล้วก็เช้าๆก็อุณหภูมิลดลงนะครับ ไม่ไม่ให้กลางคืนมันหนาวเกินไปเนาะ โอเค ครับก็เสร็จแล้วกับการติดตั้งแอร์ Mitsu Mister Slim ที อาร์ Series นะครับ ก็ตัวนี้ใช้ดีมากๆ โอเคครับ เป็นตัวที่ช่างบอยชอบมากๆ ขอบคุณครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปดูแอร์ Carrier X Inverter กันครับ ว่าจะเทียบกันกับ Mitsu Mister Slim ได้ไหมครับ ไป ขอบคุณครับ